หอมหน่อยนะครับ โอ้ หอมมากเลยว่ะ ลงไปเองครับ ตามด้วยนะครับผม อันนี้คือ มันเข้าเลยครับ ครับ มื้อนี้สิอ่อมปลาไหลแซ่บๆ เด้อ เอาซ้ำหน่อยพี่น้อง แจ๋ว ครับผม พริกหอมแดงครับผม มื้อนี้สิอ่อมปลาไหลเด้อ อยู่กับวันฉลองครับ มื้อนี้ปลาไหลหนึ่งตัวครับผม แซ่บสุดๆ มาก เพราะแต่ว่าแซ่บพี่น้อง เอาเลยครับ ให้แหลกน้อยครับผม หอมแดง พริกบ้านเฮาครับ ครับผม เลยใส่เลยครับผม ไม่ต้องหั่นครับ ใส่ไปเลยครับ เรียกว่าข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใส่ไปเลยครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด บิดลงไปเลยครับผม ใส่ลงไปเลยครับผม ข่าแล้วก็ตำไปด้วยเลยครับผม นี่คือใส่เลยครับผม นี่เครื่องแกงครับผม ส่วนที่นี่ก็ใส่เครื่องต้มไปเลย ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยครับ คั่วให้มันมีกลิ่นหอมก่อนนะครับ ใส่ไปเลย สูตรใครสูตรมันนะครับ บางคนจะใส่น้ำก่อน นี่ผมจะคั่วให้มันหอมๆ ก่อน นี่คือเครื่องแกงที่ตำไว้ครับ ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดครับผม พริก เราจะคั่วให้มันเข้ากันไปเลย สูตรใครสูตรมันนะครับ คำว่าอ่อมปลาไหล จุกูจุกู น่ากินปะครับ เจ้าบุญ ขวนหอมๆ กันเลย ครับ คั่วให้มีกลิ่นหอมหน่อยนะครับ โอ้ หอมมากเลยว่ะ ว้าว
สองสาม
นี่ครับผม ใส่นี่ก่อนครับผม ใส่ให้มันมีกลิ่นหอม กลิ่นอะไรหน่อย ดับกลิ่นคาวเขาบอก เดี๋ยวต้องรออีกสักหน่อยครับผม วู้ น้ำล้างโคกล้างสากเข้าไปละ ว้าว รอหน่อยครับผม เกลือครับผม ผมยังไม่เน้นน้ำปลานะครับ ใส่ขาดไม่ได้ครับผม แล้วแต่ผู้ใดสินั่นนี่ก็ซ่างเนาะ ผมใส่ไปเลยครับ นี่คือชูรส ติดตามด้วยครับผม น้ำปลาร้าอีกหยอดลงไปครับผม อันนี้เขาเรียกว่าอ่อมปลาไหลเลือดครับผม คนไทยก็จะเรียกใบชะพลู ผมใส่ลงไปเลย มันจะยุบลงไปเองครับ ตามด้วยนะครับผม อันนี้คือ มันจะเข้าเลยครับ แมน เอาละ ตอนปลากูใส่เมื่อละบัดเนี่ย โอ้ พี่น้องเอ้ย ผู้เจ้าเบิ่ง เบิ่งก่อนนะ ตอนปลาเขาใส่น่ะ นี่ครับ ใส่ลงไป บีลงไปเลยครับ คุยผักให้ได้ครับ เอา ลองมือดู วันนี้เน้นผักนะครับผม ครับ นี่คือผักไอ้กระจอง มันสิเข้ากินแบบกินขม กับผักอีเลิศเข้าไปใส่กัน พี่น้องเอ้ย ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อหมู่เจ้าครับผม นี่ครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่งพู้นนะ ผักอีเลิศกับผักกระจองเข้าไปนี่คืออ่อมปลาไหลอ่อมหนู ใส่ผักกระจองเข้าไปมันนี่เข้ากันเด้ สูตรใครสูตรมันนะครับ นี่ผมรอให้มันหอม ภาษาอีสาน ภาษาไทย มันหอมแปะไว้ ว้าว เริ่มแห้งแล้วครับ เริ่มแห้ง เริ่มเหี่ยวแล้ว เหี่ยวเหมือน เวลาแก่ไปก็จะเหี่ยวย่น <laughs> อย่าพูดเรื่องแก่ได้ไหม ฉันไม่ชอบ โอ้ย ลวกปาก ปาด ไอ้ต้า ไอ้ขวัญ เทเลย ว้าว ชนเลยครับ ผ่านไหมครับ
อร่อยครับ
แซ่บปะดิ ว้าว ครับผม เดี๋ยวแน่นอน กินแน่นอน ไม่กินข้าวน้ำมื้อนี้ ผักครับผม ผักแล้วก็
น้ำหอมนะ หอม
เป็นยังไง
อร่อยมากพี่
กินเนื้อปลาไปยัง
ยัง โอ้โห ไม่ต้องมีเนื้อปลา
เอาเนื้อปลาหน่อย เนื้อปลาหน่อย นี่ไง อ่ะ เพื่อน ว้าว ลองหน่อยเพื่อน เป็นเหตุการณ์เป็นไง เอาลองหน่อย
นี่ถ้ามีข้าวเหนียวจิ้มกับปลาร้าสับวันฉลองนี่แม่งเข้ากว่านี้อีกนะพี่
เอากินเนื้อปลาก่อนครับ อันนั้นยังไม่